เราก็เลยหันกลับมามองตัวเองว่าเฮ้ยแล้วเราล่ะในขณะที่เรามีอวัยวะครบถ้วนทุกประการเงี้ยทำไมเราไม่สู้อะถูกเปล่าทำไมเราแบบเรายอมแพ้เหรอทำไมเราทำได้แค่นี้เหรออะไรเงี้ยในเมื่อแบบคนที่แบบขนาดน้องๆที่เขาพิการทางสายตาอย่างเงี้ยเขายังอยากสู้เลยอะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะก็วันนี้นะคะกลับมาพบกับกัปตันออนนี่อีกครั้งนะคะก็ คือออนนี่เชื่อว่ามันจะมีหลายคนมากที่ เขาเรียกว่าอะไรอะคะกำลังรู้สึกว่าเฮ้ย พอแบบหลังจากเนี้ยเราอยากทำอะไรคือมันเหมือนมันเป็น long term long term <laughs> เหมือนเป็น long term plan ของเราอะไรเงี้ยว่า ในอนาคตอย่างเงี้ยเราอยากทำอะไรหรือว่าเราอยากจะไปทางไหนอะไรเงี้ยค่ะออนนี่ว่ามันเป็นอะไรที่เด็กทุกคนน่าจะแบบต้องเคยเนาะอย่างแบบย้อนกลับไปตอนเด็กเงี้ยออนนี่ก็เคยมองนะว่าเฮ้ยในอนาคตฉันอยากเป็นอย่างงู้นอย่างงี้ฉันอยากแบบแบบไปไหนหรือว่าฉันอยากทำอะไรถูกเปล่า เช่นกันเลยพอมาตอนเนี้ยก็ยังมีความคิดนั้นอยู่นะแต่มันเปลี่ยนไปถูกเปล่ามันก็จะมีความเปลี่ยนไปตามแบบอายุตามช่วงวัยต่างๆอะไรเงี้ย ดังนั้นน่ะออนนี่ก็เลยมองว่าไม่ใช่แค่ออนนี่หรอกทุกคนน่ะน่าจะเป็นเหมือนกันก็คือมีความคิดมีความฝันอยากไปนู่นอยากไปนี่อยากทำนั่นอยากทำโน่นใช่ไหม ก็คิดว่าวันนี้น่าจะเป็น topic ที่ดีมากๆเลยที่แบบจะมาคุยกับเพื่อนๆกันอย่างออนนี่อย่างเงี้ยค่ะคือก็เคยมีความคิดแต่ว่ามันก็เป็นความคิดช่วงหนึ่งใช่ไหมว่าเราอยากทำอะไรกันแน่หมายถึงว่าพอแบบหลังจากที่เรามีมหาลัยแล้วเราอยากจะไปไหนเราอยากทำอะไรหรือว่าเราอยากพัฒนาตัวเองด้านไหนบ้างอะไรเงี้ยคือออนนี่รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่มัน สำคัญมากๆเลยคือแน่นอนแหละทุกคนต้องมี way แบบอยากเที่ยวอยากไปกับเพื่อนอยากไปนู่นไปนี่ใช่ไหมซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติมากแต่ว่ามันจะมีอย่างหนึ่งที่ออนนี่อยากทำแล้วก็มันเป็นเหมือนกับมันเป็น inspire ของเราอ่ะมันกับแรงบันดาลใจมันเพิ่มไฟให้เราในการแบบที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือการที่เราได้แบบมีโอกาสไปทำพวกแบบ volunteer camp หรือว่าพวกค่ายจิตอาสาอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าเนี้ยสำคัญมากจริงเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่คนเราแบบจะโตไปแล้วก็เป็นแบบคนที่แบบมีคุณภาพได้อะไรเงี้ยมันคือการที่แบบเราเป็นคนเก่งแต่เราก็ต้องแบบให้คนอื่นด้วยอะไรเงี้ยคือการให้เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าให้เฉพาะคนที่แบบสนิทกับเรานะหมายถึงว่าให้แค่เฉพาะเพื่อนหรืออะไรเงี้ยแต่มันคือการให้กับสังคมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้สังคมได้อะเราจะรู้สึกว่าเรามีค่ากับการที่เราจะอยู่ต่อไปมากๆคือมันจะแบบมันจะเพิ่มไฟอะมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเกิดมาเราได้ทำอะไรนะไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วก็แบบอยู่ๆไปแล้วก็แบบไปละอะไรเงี้ยคือมันเหมือนกับว่าเราได้ใช้ชีวิตคุ้มอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตคุ้มมันดีมากเพราะว่าหนึ่งเลยคือโอเคมันได้ทำในสิ่งที่เราชอบแล้วต่อจากการได้ทำในสิ่งที่ชอบอ่ะมันคือการได้ส่งต่อ แรงบันดาลใจของเราเนี่ยให้คนอื่นด้วยนะคะก็รู้สึกว่าอยากทำ volunteer camp มากๆแล้วก็อย่างเมื่อก่อนนะคะตอนแบบม.4 ม.5 อย่างเงี้ยคือแบบมีโอกาสได้แบบไปเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรคะเหมือนเป็นแบบลักษณะคล้ายๆแบบ CSR อย่างเงี้ยก็คือแบบไปทำงานเป็นเพื่อสังคม ก็ได้มีโอกาสไปสอนน้องๆตาบอดที่แบบโรงพยาบาลน้องๆตาบอดเป็นเหมือนโรงเรียนนะคะโรงเรียนสอนคนตาบอดอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเราเองก็รู้สึกว่าเราอินมากเราเหมือนเราเข้าใจอะในความคิดความต้องการของน้องๆเขาคือน้องๆเขาอะอยากเรียนมากคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคืออยากเรียนจริงๆคือขอแค่ว่าเขาได้เรียนนะคะเขา happy แล้วเขามีความสุขแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยหันกลับมามองตัวเองว่าเอ้ยแล้วเราล่ะในขณะที่เรามีอวัยวะครบถ้วนทุกประการเงี้ยทำไมเราไม่สู้อะถูกปะทำไมเราแบบเรายอมแพ้หรอทำไมเราทำได้แค่นี้หรออะไรเงี้ยในเมื่อแบบคนที่แบบขนาดน้องๆที่เขาพิการทางสายตาอย่างเงี้ยเขายังอยากสู้เลยอะมันเป็นอะไรที่แบบ touch มากเพราะว่ามันเหมือนกับมันสอนให้เรารู้ว่าเฮ้ยในโลกใบนี้เราโชคดีกว่าคนอื่นเยอะเลยดังนั้นเนี่ยใช้ความโชคดีของเราเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุด ใช้มันพัฒนาให้ได้มากที่สุดใช้แล้วก็ที่สำคัญเลยคือใช้มันแล้วทำเพื่อสังคมมันจะเป็นสิ่งที่แบบดีมากจริงๆแล้วก็ออนนี่เชื่อว่าการทำเพื่อสังคมอะค่ะนอกจากมันทำให้เรารู้สึกมีความสุขแล้วอะมันจะทำให้เราอะรู้สึกมีค่าด้วยคือ หลายคนในปัจจุบันเนี้ยค่ะจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือมีความรู้สึกว่าเราไม่มีค่ามีความรู้สึกว่าทำไมเราเกิดมาเราไม่มีใครสนใจเราอะไรเงี้ยบางครั้งค่ะมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่แบบอย่างคนทั่วไปอย่างเงี้ยต้องมาสนใจเราถูกปะมันอาจจะเป็นเหมือนเราได้ทำอะไรไปแล้วสังคมอะค่ะสังคมในที่นี้คืออะไรก็ได้นะเขาได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เราทำอะค่ะอันนั้นคือเราก็มีค่าแล้วตอนนี้ก็เลยไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยหมดศรัทธา ในตัวเองอะค่ะเพราะว่าออนนี่เชื่อว่าทุกคนน่ะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในสายทางของตัวเองในเวของตัวเองเราอาจจะไปทางนี้แล้วดีกว่าไปได้สุดกว่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็อาจจะไปทางนั้นก็ได้คือมันไม่ได้มีอะไรมาแบบมากั้นกลางความสามารถของเราอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะที่แบบตอนนี้กำลังหมดไฟหรือกำลังรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยอยากจะพักอยากจะแบบหยุดตรงนี้อะไรเงี้ยออนนี่เชื่อว่ามันอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือเรากำลังสู้ให้กับคนอื่นที่ไม่มีโอกาสจะสู้ด้วยดังนั้นนะคะออนนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยไฟท์แล้วก็สู้ให้เต็มที่อะไปให้สุดก่อนอะไรจะเกิดขึ้นมันเป็นผลพลอยได้แล้วอะความสำคัญมันอยู่ระหว่างทางมากกว่าว่าเราได้สู้มากแค่ไหนเราได้ give to แบบ passion ของเรามากแค่ไหนหรือว่า give to dream ของเราหรือให้กับความฝันเรามากแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันหนึ่งอะเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่มันได้รับตอบกลับมาเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่า นะคะเพราะว่าหลังจากมันจะเป็นแค่ผลพลอยได้แล้วออนนี่เชื่อว่าสิ่งสำคัญมันอยู่ระหว่างทางมันอยู่ระหว่างว่าตอนที่เรากำลังจะไปถึงเป้าหมายของเราอะเราให้มันเต็มที่หรือยังเราใส่เต็มแม็กหรือยังเราสู้จนนาทีสุดท้ายหรือยังเราทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจแล้วจริงๆใช่ไหมอย่างเงี้ยถ้าเราตอบคำถามเหล่านี้ได้ว่าเราทุ่มให้สุดแล้วจริงๆหลังจากนั้นไม่มีอะไรต้องเสียใจอีกแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะสู้ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรากัปตัน4คนด้วยนะคะก็วันนี้ไปก่อนค่ะ